ตอนที่ 12 ยอมแลก บัดนี้บุษบงได้ย้อนกลับไปสู่อดีตเมื่อปีพ.ศ. 2555 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บุตรตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในห้องของจางเว่ย เธอพึมพำว่าอะไรกัน นี่ฉันย้อนมาถึงตอนที่จางเว่ยจับตัวฉันมางั้นหรอ ทำไมคุณถึงรู้ว่าผมจับคุณมา จางเว่ยสงสัยเพราะบุตรยังไม่ได้มองมาหาเขาเลยสักนิด คุณจางเว่ย แม้จะจำได้ว่าเขาอยู่ในห้องนี้ด้วย แต่เธอก็ยังตกใจกับเสียงทุ้มห้าวของเขา ฉันจะไปแล้ว ฉันไม่รับข้อเสนออะไรจากคุณทั้งนั้น บุตรรีบลุกจากเตียงทันที รู้ได้ยังไงว่าผมมีข้อเสนอ จางเว่ยที่นั่งตรงเก้าอี้ขมวดคิ้วสงสัย ฉันไม่ยอมเป็นผู้หญิงของบุตรชะงัก พอนึกขึ้นได้ว่าตัวเธอจำเป็นต้องมีคนคอยคุ้มครอง เลยตัดสินใจยอมเป็นผู้หญิงของเขา เผื่อว่าชีวิตของเธอจะยืนยาวขึ้น เลยพูดใหม่ว่า ฉันจะยอมเป็นผู้หญิงของคุณก็ได้ แต่คุณต้องบอกก่อนว่า คุณไปรู้เรื่องอะไรมา มีคนจะปองร้ายฉันใช่ไหม จางเว่ยอึ้งเล็กน้อย แต่ก็ยอมบอกอย่างสุขุมว่า ผมถือว่าคุณตกลงแล้วนะครับ และห้ามยุ่งเกี่ยวกับกลวิทย์อีก ค่ะ ฉันยอมรับข้อเสนอคุณ แล้วไหนล่ะคำตอบของฉัน ใช่ ลูกน้องผมรายงานว่า มีคนจะลอบทำร้ายคุณ บุคคลลึกลับนั่นได้จ้างมือปืนให้คอยดักยิงคุณกลางทาง จางเว่ยยอมบอก มันเป็นความจริงหรอคะ บุตรคาดไม่ถึงว่ามันจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผมไม่รู้จริงๆว่าคนบงการเป็นใคร คุณสามารถปกป้องชีวิตฉันได้ใช่ไหม บุตรรอฟัง ผมสัญญาว่าจะปกป้องชีวิตคุณ ตราบใดที่คุณยังเป็นผู้หญิงของผมอยู่ แต่เรื่องราวที่พวกเราคบกัน ขอให้คุณเก็บเป็นความลับ ดังนั้นตั้งแต่นี้ต่อไป คุณต้องขอพ่อกับแม่คุณไปอยู่ที่คอนโด แล้วผมจะไปหาคุณทุกคืน จางเว่ยบอกแผน จนกว่าคุณจะเบื่อฉันงั้นหรอคะ บุตรเริ่มรู้สึกน้อยใจที่เธอกำลังจะกลายเป็นเมียลับๆของเขา ใช่ ทำไมคุณถึงสนใจฉันล่ะคะ บุตรสงสัย ก็ผมถูกใจความงามของใคร ผมก็สนใจคนนั้น ก็ได้ค่ะ ฉันยอมบอกเลิกกับกลวิทย์ และจะเลิกเป็นดารา เพราะฉันจะเข้าไปฝึกงานที่บริษัทพ่อของฉัน จากนั้นก็รีบดำเนินการย้ายไปอยู่คอนโด แล้วคอยปฏิบัติคุณทุกๆคืน ฉันจะไม่บอกใครเรื่องของเรา มีแค่นี้ใช่ไหมคะ บุตรรู้สึกเจ็บปวดใจที่ตนต้องยอมเสียศักดิ์ศรี เพียงเพื่อให้เขาคอยปกป้องเธอ ผมจะซื้อยาคุมให้คุณเอง คุณต้องทานเป็นประจำ ผมไม่ชอบการผูกมัด บุตรเม้มปากเล็กน้อยก่อนตอบว่า ค่ะ งั้นตอนนี้ขอฉันกลับบ้านก่อนนะคะ ขอเวลาฉันเตรียมใจก่อน ผมจะให้ลูกน้องไปส่งก็แล้วกัน จางเว่ยรู้สึกผิดคาดที่ฝ่ายหญิงยอมรับข้อเสนอของเขาอย่างง่ายดาย เขารู้ดีว่าฝ่ายหญิงคงมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่อาจบอกเขาได้ บุตรอาบน้ำล้างหน้าล้างตา แต่งตัวชุดที่อยู่ในกระเป๋าเดินทาง จากนั้นก็เดินลงไปข้างล่าง พอเธอเดินผ่านทีวีแล้วเปิดข่าวก็ได้ยินข่าวเดิมนั่นก็คือ คนขับรถแท็กซี่ประสบอุบัติเหตุ ล้อรถถูกยิงจนยางระเบิดทำให้คนขับเสียชีวิตคาที่ บุตรคิดในใจว่า ที่แท้มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มีคนจงใจฆ่าฉัน และจางเว่ยก็เป็นคนช่วยชีวิตฉันไว้ หลังจากที่ลูกน้องจางเว่ยไปส่งบุตรที่คฤหาสน์ นิธิชนก็ตกใจ รีบวิ่งเข้าไปถาม มันเกิดอะไรขึ้นหรอบุตร ไหนว่าไปภูเก็ตไง มีเหตุขัดข้องนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวบุตรขอตัวก่อนนะคะพี่ชน บุตรรีบขนของไปเก็บในห้อง และรีบเปิดมือถือติดต่อกลวิทย์ทันที บุตรเหรอครับ เป็นอะไรไปหรือเปล่า ผมติดต่อคุณไม่ได้เลย กลวิทย์รีบถาม บุตรขอโทษค่ะ บุตรขอไม่รับงานถ่ายโฆษณาแล้วนะคะ ทำไมล่ะครับบุตร บุตรไม่อยากให้คุณจำใจต้องคบบุตรเป็นแฟน เพียงเพื่อที่จะได้ค่าจ้างจากแม่เล็กค่ะ บุตรเผย คุณรู้ กลวิทย์เปลี่ยนน้ำเสียง และเรื่องถ่ายโฆษณานั่น คุณก็จัดฉากขึ้นมาเฉยๆ คุณไม่ได้ใช้โฆษณาชิ้นที่บุตรแสดงเลยสักนิด บุตรจะเสียเวลาไปถ่ายโฆษณาไปทำไมคะ เพราะตอนบุตรเป็นรัน เธอได้สืบค้นโฆษณาเก่าๆก็ไม่พบโฆษณาของตัวบุตรเลยแม้สักนิด <laughs> เกิดฉลาดอะไรขึ้นมาล่ะ กลวิทย์หัวเราะ นี่สิ ค่อยคุยกันได้หน่อย คุณไม่จำเป็นต้องตีหน้าหลอกฉันอีกแล้วค่ะ บุตรกล่าวอย่างเจ็บแค้น แต่คุณทำผมเสียเงินก้อนใหญ่ไปเลยนะ กลวิทย์แอบเจ็บใจเรื่องนี้ แต่ฉันก็ทำให้คุณไม่ต้องเสแสร้งคบฉันอีกไงคะ พวกเราจบกันแค่นี้ ห้ามยุ่งเกี่ยวกับฉันอีก อย่าหาว่าฉันไม่เตือน คุณขู่ผมงั้นหรือ ฉันทำจริงค่ะ แค่นี้นะคะ ตุ๊ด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  บุตรรีบตัดสายทันทีเพราะทนคุยกับเขาไม่ได้อีกต่อไป ตกกลางคืน บุตรได้เข้าไปหาพ่อ เพื่อคุยเรื่องฝึกงานที่บริษัทในห้องทำงานของพ่อ อ้าว ไม่ไปถ่ายโฆษณาแล้วเหรอ ชายนพแปลกใจลูกสาว ค่ะพ่อ หนูจะเลิกเป็นดาราแล้วค่ะ บุตรกล่าวคำมั่น ก็ดี แบบนี้ก็มาทำงานที่บริษัทได้แล้วสิ ชายนพกล่าว ค่ะ หนูจะเข้าไปฝึกงานที่บริษัทพ่อค่ะ แต่หนูมีเรื่องจะขอ ว่ามา ต้องแลกเปลี่ยนกับอะไร ชายนพนึกว่าเป็นค่าจ้างไปฝึก หนูขอออกไปอยู่คอนโดค่ะ บ้านเราก็มีไปอยู่ทำไมข้างนอกคนเดียว หรือว่าไปอยู่กับใครกรวิทย์ใช่ไหม ก็ชายนพเดา เปล่าค่ะหนูอยู่คนเดียวจริงๆแต่หนูอยากอยู่อย่างมีอิสระค่ะ บุตรกล่าวอ้าง ถ้าแม่ของลูกยอมพ่อก็อนุญาต ชายนพยกการตัดสินใจให้บุหลัน ค่ะหนูจะไปขอแม่ บุตรไหว้พ่อก่อนเดินจากไปทำให้พ่อรู้สึกแปลกใจที่ลูกสาวมีสัมมาคารวะมากขึ้นและดูว่าง่ายไม่ดื้อรั้นเหมือนแต่ก่อน บุตรเข้าไปเคาะประตูห้องแม่บุหลัน อะไรนะ นี่ลูกยอมไปฝึกงานที่บริษัทแล้วเหรอลูก บุหลันเข้าไปกอดลูกสาวด้วยความดีใจ แต่แม่คะ หนูขอออกไปอยู่คอนโดนะคะ บุตรจำใจต้องขอแม่ทั้งๆที่ไม่อยากแยกจากแม่เลย ทำไมล่ะทำไมหนูไม่อยู่กับแม่ บุหลันสงสัย คอนโดมันใกล้บริษัทมากเลยหนูอยากไปทำงานที่นั่นแต่เช้าค่ะบุตรกล่าวอ้าง บุหลันรู้สึกลังเลแต่ในเมื่อลูกสาวของเธอยอมไปฝึกงานดังนั้นเธอจึงยอมอนุญาตให้บุตรออกไปอยู่คอนโดได้ บุตรกอดแม่โดยที่ตัวเธอเองนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีใจหรือเสียใจดีเพราะเธอต้องกลายไปเป็นเมียบำเรอของมาเฟียหนุ่มชื่อดังอย่างจางเว่ย และแล้วก็มาถึงวันที่บุตรได้เข้าไปฝึกงานวันแรกท่ามกลางความไม่พอใจของนงรักและอนุชินแต่พวกเขาก็ต้องเสแสร้งแสดงสีหน้ายินดีตบตาท่านประธานบริษัท ดังนั้นบุตรจึงเข้าไปฝึกงานที่ฝ่ายบริหารอย่างจริงจังเนื่องจากบุตรเลิกนิสัยถือตัวเธอเรียนรู้งานอย่างนอบน้อม ทำให้เพื่อนร่วมงานทุกคนต่างรู้สึกดีกับบุษบง3 วันต่อมาบุตรได้ย้ายเข้าไปอยู่คอนโดเรียบร้อยและนี่ก็เป็นคืนแรกที่มาเฟียหนุ่มมาหาเธอ เนื่องจากบุตรได้มอบคีย์การ์ดให้เขาทำให้เขาเข้านอกออกในได้อย่างสบายๆจางเว่ยมาเพียงผู้เดียวเขาเข้าไปโอบกอดหญิงสาวทำให้บุตรไม่ทันตั้งตัว จึงทำให้เขารู้ว่าฝ่ายหญิงนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากเพียงใดและกลัวเขามากแค่ไหน ไม่ต้องกลัวผมหรอกนะ จางเว่ยเชยคางหญิงสาวอย่างทนุถนอม พวกเรามาดื่มไวน์กันดีไหมคะ บุตรเปลี่ยนเรื่องเพื่อลดความตื่นเต้นก็เอาสิ บุตรเป็นคนรินไวน์ให้เขา จางเว่ยกำลังยกแก้วดื่มแต่สักพักเขาก็ชะงักและกล่าวว่านี่คุณไม่ได้วางยาผมหรอกใช่ไหม ก็แล้วแต่จะคิดค่ะหากคุณกลัวก็ไม่ต้องดื่มก็ได้ ผมล้อเล่น จางเว่ยยิ้มแล้วค่อยๆจิบไวน์ หลังจากนั้นทั้งสองก็นั่งดื่มไวน์ไปได้สักพัก ทำให้พากันเริ่มมึนๆเล็กน้อย บุตรจึงเดินออกไปสูดอากาศที่ระเบียง สักพักก็ต้องตกใจที่ฝ่ายชายตามมากอดเธอจากด้านหลังและทั้งคู่ก็แหงนดูดาวด้วยกัน จางเว่ยกระซิบ ผมชอบคุณนะ แต่ฉัน บุตรไม่ทันได้ตอบ ก็ถูกฝ่ายชายประกบจูบอย่างรวดเร็ว ทำให้ทั้งสองกอดจูบกันที่ระเบียง พอฝ่ายหญิงเคลิบเคลิ้มกับรสจูบอันเชี่ยวชาญของเขา เขาก็รีบอุ้มหญิงสาวไปที่เตียง แล้วค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนที่บุตรพรากพรหมจรรย์ไป เช้าวันรุ่งขึ้น บุตรตื่นขึ้นมาก็พบว่าจางเว่ยนั้นได้ออกไปจากห้องเรียบร้อย กลายเป็นว่าตัวเธอนอนเพียงลำพังเท่านั้น บุตรรู้สึกเสียใจที่ตนได้กลายเป็นผู้หญิงไร้ค่า ที่ต้องคอยบำเรอให้กับผู้ชายเย็นชาอย่างนั้น และยิ่งเธอหันไปที่โต๊ะข้างหัวเตียง และเห็นแผงยาสองแผงพร้อมกับจดหมายน้อย ก็ยิ่งทำให้เธอนั้นรู้สึกน้อยใจ บุตรนำมาอ่าน ในจดหมายบอกว่าจางเว่ยนั้นไม่ได้สวมถุงยางอนามัย ให้บุตรกินยาคุมฉุกเฉินไปก่อน และต่อไปก็ให้บุตรกินยาคุมปกติอีกแผง เพราะเขาขี้เกียจป้องกัน เนื้อความนั้นทำให้บุตรรู้สึกเจ็บที่อก แต่เธอก็ต้องอดทน เลยพูดปลอบตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอก อีกไม่นานเขาก็เบื่อฉันเองนั่นแหละ บุตรอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานที่บริษัทตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอไปถึงบริษัท เธอก็โดนนิติชนลากไปคุยกันที่ห้องทำงาน มีอะไรหรือเปล่าคะพี่ชน ไม่เห็นจะสำเร็จเลยบุตร เรื่องอะไรหรอคะ บุตรขมวดคิ้ว